ครับวันนี้เราก็จะมาสอนวิธีการถอดประกอบเครื่องบดหมูสแตนเลส ยี่สิบสอง นิ้วนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวสแตนเลสวิธีการถอดก็จะมีล็อกตรงนี้เนาะตัวนี้ก็จะเป็นตัวหน้าโม่ครับผมเวลาถอดก็ให้เราคลายตรงนี้ นี่ครับแล้วก็ดึงออกมาได้เลยครับ ครับจะดึงออกมาก็จะได้เป็นลักษณะนี้นะครับผมจะประกอบไปด้วยถาดรองถาดรองตัวนี้ไม่มีล็อกเนาะสามารถถอดได้เลยส่วนตัวใบมีดให้เราคลายออกแบบนี้ครับ เวลาทำความสะอาดก็เช่นกันนะครับผม ถอดตัวข้อมันออกเนาะ นี่นะครับถอดตัวข้อมันออกแล้วก็จะเจอหน้าโม่แบบนี้อ่าให้เราถอดออกนี้ถอดเสร็จปุ๊บเราจะเจอใบพัดใบพัดคือตัวนี้นะครับที่เราถอดออกมา และตัวสุดท้ายจะเป็นแกนหมุนของมันเราสามารถถอดทำความสะอาดได้แบบนี้เลยเวลาใส่นะครับก็สังเกตล็อกนะครับผมจะมีล็อกตรงนี้ใส่ให้ตรงกับตัวหน้าโม่นี้ เวลาใส่เราก็จะใส่แบบนี้ไปก่อนครับ แล้วก็ล็อกนะครับล็อกให้มันเสร็จปุ๊บให้เราดูล็อกตรงนี้นะครับผมให้มันตรงกับรูด้านในก็ใส่เข้าไปนะครับ อ่าแบบนี้นะครับผม หลังจากนั้นเมื่อเข้าไปเสร็จแล้วปุ๊บมันจะหมุนไม่ได้ขยับไม่ได้ให้เราใส่ใบมีดใบมีดโดยการหงายหน้าใบมีดออกนะครับหงายด้านคมออกเนาะแล้วก็ใส่เข้าไปแบบนี้ หลังจากนั้นก็ใส่ตัวหน้าโม่หน้าโม่จะมีจุกให้เนาะวิธีใส่ทุกครั้งเลยให้เราสังเกตจุกให้เราเอาจุกด้านนี้ออกแล้วก็จะมีล็อก ใส่ล็อกให้มันตรงนะครับ ปั๊บแบบนี้นะครับผมแล้วก็ปิดฝา เข้าไป ให้ติดยันเลยพอประมาณนี้ ปั๊บเสร็จปุ๊บตรงนี้ล็อกแน่นแล้วเนาะก็ใส่ถ่านนะครับ อ่าหลังจากนั้นเราก็เสียบปลั๊ก แล้วก็เปิดใช้งานได้เลยครับตัวนี้จะเป็นสวิตช์เปิดปิดแบบนี้ดูครับ เครื่องก็จะทำงาน ด้านในแล้วก็หมุนเข้าไปแล้วก็จะมีที่ดันให้เนาะเวลาเราใส่นี้แล้วก็ไม่ต้องกลัวนิ้วไปโดนเราก็จะดันเนาะ ดันดันดันประมาณนี้แล้วก็จะออกมาด้านหน้านะครับ เปลี่ยนใช้งานเสร็จก็ปิด เรียบร้อยครับ
สนใจสั่งซื้อสินค้าทักแชทเพจเรื่อง